เราเนี่ยมีสิทธิ์บัตรทองแล้วเราสมมุติตรวจ
อืม
ATK ตั้งแต่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเราตรวจแล้วกรณีแรกถ้ามีอาการเข้าข่ายว่าเราจะติดโควิดไหมเนี่ยนะครับตรวจ ATK ได้ฟรีนะครับแต่ว่าต้องเป็นกลุ่มที่มีอาการตามหลักเกณฑ์ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขอย่างเช่นถ้าท่านเริ่มมีไข้
อือฮึ อาไอ
เริ่มปวดหัวเริ่มไอเจ็บคอเนี่ยท่านไปตรวจ ATK ได้ฟรีนะครับโดยขอรับ
ครับ
ATK ผ่านแอปเป๋าตังเพื่อตรวจเองก็ได้อันนี้เฉพาะสิทธิ์30 บาทนะ
อือฮึ
หรือว่าจะตรวจที่หน่วยบริการประจำหรือว่าหน่วยบริการปฐมภูมิตามนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยการตรวจ ATK ซึ่งก็จะเป็น ผู้ประกอบวิชาชีพตรวจให้หรือที่เขาเรียกกันว่า professional use นะครับผมพอตรวจ
ครับ
ATK ปุ๊บถ้าเราขึ้น 1 ขีดก็คือไม่ติดไม่พบเชื้อให้พักสังเกตอาการกลุ่มเสี่ยงกักตัว
อา
5+5 วัน
อืม
5+5 วันคืออะไร 5 คือเราออกไปไหนไม่ได้เลยนะ 5 คืออยู่แต่ในบ้าน
อืม ครับ
นะครับผมส่วน 5 วันหลังเนี่ยสมมติว่า 5 วันแรกปุ๊บแล้วโอเคยังขีดเดียวอยู่
ขีดเดียวเหมือนเดิม
5 วันหลังเราเริ่มออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่สังเกตอาการตัวเราเองต่อ
อืม
นะครับแต่ถ้าเราขึ้น 2 ขีดคือเราติดเชื้อโควิด-19
ติดเชื้อ
นะครับจะไปรักษายังไง 1. รักษาตามแนวทางแบบเจอแจกจบครับของกระทรวงสาธารณสุขคือท่านก็ไปที่หน่วยบริการประจำโรงพยาบาล
ครับ
30 บาทรักษาทุกที่หรือว่าโทรไปประสานร้านขายยาที่เขาเข้าร่วมโครงการรับยาแนะนำการใช้ยาก็คือแจกยาตามร้านยาเนี่ยแหละเจอแจกจบนะครับก็สามารถดูชื่อร้านยาได้ที่เว็บไซต์ของสปสช.นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ ร้านขายยาเนี่ยจะรับเฉพาะผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทอง 30 บาทหรือสิทธิ์สปสช.เท่านั้นนะครับ
อือฮึ
แล้วก็กักตัวดูอาการ 7+3 วันอันนี้ในกรณีที่ท่านติดแล้วส่วนอีกกลุ่มหนึ่งถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยก็คือติดเชื้อแล้วและท่านอยู่ในกลุ่มของ 608 แล้วมีอาการรุนแรง 608 คือ
อืม
60 ปีขึ้นไป 7 กลุ่มโรคเรื้อรังแล้วก็สตรีมีครรภ์
ครับ
ถ้าท่านอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับท่านไปหาหมอปุ๊บก็จะเข้ารับการรักษาตามดุลยพินิจของแพทย์ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับแม้ว่าจะรักษาแบบผู้ป่วยในหรือว่าแพทย์เขาเห็นว่าจะให้ทำแบบ home ward ก็คือรักษาที่บ้านท่านก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับก็คือใช้สิทธิ์30
อือฮึ
บาทรักษาทุกที่
ครับ
นะครับแล้วก็กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตสีแดงนะครับอาการกลุ่มสีแดงเนี่ยก็จะมีหอบเหนื่อยพูดเริ่มไม่เป็นประโยคแล้วแน่นหน้าอกหายใจเจ็บหน้าอกปอดอักเสบรุนแรงอ่อนเพลียตอบสนองช้าไม่รู้สึกตัวมีภาวะช็อกโคม่าไข้สูงเกิน
ครับ
39 องศาเซลเซียสแล้วก็ค่าออกซิเจนต่ำกว่า 94 ตรงนี้เนี่ยถ้าท่านเป็นกลุ่มสีแดงท่านสามารถใช้สิทธิ์ UCEP เจ็บป่วยแบบฉุกเฉินเนี่ยแหละมีสิทธิ์ที่รักษาได้ทุกที่เข้ารักษาโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับทีนี้แล้วพอหลังคนบอกว่าเอ้าแล้วเบอร์ 1330 ยังต้องโทรอยู่ไหมไม่ต้องโทรก็ได้แต่ถ้าท่านรู้สึกว่าเราไม่รู้เลยว่าขั้นตอนเราจะทำยังไง
อา เราไม่ได้รู้ขั้นตอนที่พูดมาทั้งหมดนี้
ใช่เราไม่ได้รู้ขั้นตอนที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่โทรไปที่ 1330 ได้นะครับเขาจะแนะนำให้ว่าท่านควรไปแบบนี้ควรทำแบบนี้ต่อ
อืม ขั้นตอนอย่างไร
หรือใช่ขั้นตอนอย่างไรหรือว่าถ้าท่านอาการแย่ลงมากๆจริงๆเนี่ยท่านประสาน 1330 ให้หาเตียงเข้ารักษาให้ท่านได้ซึ่งจะแตกต่างจากก่อนหน้านี้เวลาเรานึกอะไรไม่ออกปุ๊บเรา1330
อืม
เขาจะประสานให้เราทุกเรื่องเลย
ครับ
นะครับแต่ในส่วนตรงนี้หลังจากที่เริ่มมีการผ่อนคลายเรื่องของโรคประจำถิ่นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบทบาทกันไปนะครับ
อืม
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย2โมงทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเร็วไวเข้าใจง่ายสวท.ขอบอก